สวัสดีค่ะ EDIYA Coffee นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการรีวิวเครื่องชงกาแฟนะคะ วันนี้เราจะมาด้วยแบรนด์นะคะ จากอิตาลีนะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ชื่อดังนะคะ ซึ่งนักสะสมนะคะ หรือคอกาแฟเนี่ยจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์จาก Faema นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมนะคะ สูงมากๆเลย จะเป็นรุ่น E61 นะคะ แล้วก็เราจะมาดูนะคะว่าในส่วนของตัวเครื่องนะคะ มุมต่างๆของเขานะคะ รวมไปถึงการดีไซน์นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของการใช้งานนะคะ มีอะไรบ้างค่ะสำหรับรุ่นนะคะที่เราเอามารีวิวในวันนี้นะคะ จะเป็นตัว E61 Legend นะคะ หรือว่าที่รู้จักกันในนามของตัว Manual นั่นเองนะคะ สังเกตง่ายๆนะคะ ตัว Manual ของเขานะคะ ก็จะเป็นคันโยกแบบเล็กนะคะ สามารถดันปิดเปิดนะคะ ปรับชงนะคะ ในส่วนของตัวกาแฟอย่างอิสระนะคะ ทั้งสองหัวชงเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวดีไซน์ของเขานะคะ ทั้งสองข้างเนี่ยเขาก็จะมีการดีไซน์ที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าฝั่งนี้นะคะเขาจะมีตัวเกจวัดแรงดันเป็นแบบ dual gauge นะคะ หรือว่าสามารถดูได้ทั้งแรงดันในหม้อต้มกาแฟนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของการกดกาแฟด้วย ซึ่งเราก็จะมาเช็คในส่วนของแรงดันกาแฟที่ด้านนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งด้านขวานะคะ ของเขาดีไซน์เป็นแบบโค้งแบบนี้นะคะ จะไม่สามารถปรับอิสระได้นะคะ แต่ว่าในองศาที่เขาดีไซน์มาแล้วเนี่ยค่ะ มันสามารถ steam นมได้ค่อนข้างง่ายนะคะสำหรับบาริสต้าที่ steam นมจะทำเป็นคาปูชิโน่หรือลาเต้อาร์ตอันนี้ก็ไม่เป็นปัญหาค่ะ เพราะว่าก็จะไม่ได้ติดในส่วนของตัวถาดด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็คือสามารถ steam ได้อย่างอิสระเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวหมุนนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็หมุนง่ายนะคะ โอเค แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่เขาดีไซน์ไว้มันจะเป็นในส่วนของตัวน้ำร้อน น้ำร้อนเนี่ยก็ ดีไซน์โค้งเหมือนกันค่ะ ให้ตอบรับกับอีกด้านหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถชงในส่วนของตัวชา หรือว่าโกโก้ หรือว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยเอาไปใส่ในเมนูของกาแฟก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับข้อดีของตัวเครื่องรุ่น manual นะคะ หรือตัว E61 Legend ตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่เราบอกนะคะ มันจะเป็นระบบ manual ซึ่งอันเนี้ยบางคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันจะใช้ยากไหม อยากจะบอกไว้เลยว่าตรงนี้ใช้ไม่ยากนะคะ ในกาแฟปัจจุบันเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลาย และในเรื่องของตัว ratio หรือระดับการไหลของน้ำเราสามารถปรับแต่งได้ค่อนข้างง่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งข้อดีของตัวเครื่องตัวนี้ หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าสมมุติเราจะปรับที่ ratio เท่าไหร่เราก็สามารถเอาสเกลตั้งนะคะ วางเป็นแก้วชงนะคะ แล้วเราก็สามารถชงกาแฟตามโปรไฟล์ที่เราชอบได้เลย ซึ่งอันนี้มันก็จะปรับแต่งได้ง่ายขึ้นนะคะ ทั้งสองหัวชงนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ Heat Exchange นะคะ ก็คือมีระบบผสมน้ำร้อนและน้ำเย็นเข้าด้วยกัน ซึ่งตัวนี้เราก็สามารถปรับในส่วนของช่องน้ำเย็นได้ด้วย เพื่อปรับอุณหภูมิของกาแฟ ถ้าบางท่านเนี่ยอยากจะให้หัวชงทั้งสองหัวชงนะคะ มีอุณหภูมิที่แตกต่างกัน หมายความว่ารสชาติกาแฟก็จะแตกต่างกัน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นของตัว E61 นะคะสำหรับตัวเครื่องนะคะที่เรานำเข้ามานะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือสองทั้งหมดนะคะสำหรับรุ่น Faema E61 นะคะ ซึ่งอันนี้เราก็จะมีการล้าง overhaul นะคะหม้อต้มนะคะ รวมไปถึงเช็คอะไหล่นะคะ ต่างๆของตัวเครื่องอย่างเรียบร้อยนะคะเราก็จะมาดูภาพรีวิวนะคะ ในส่วนของตัวภายในเครื่องกันค่ะ สำหรับด้ามชงนะคะของตัว Faema E61 นะคะ ตัวนี้เขาก็จะดีไซน์ออกมานะคะ ให้เป็นทรงคลื่นแบบนี้นะคะ เวลาจับเนี่ยเราก็จะจับถนัดมือไม่ลื่นมือนะคะ หมายถึงว่าการใส่หัวชงเนี่ยก็จะง่ายขึ้นนะคะ รวมไปถึงน้ำหนักนะคะของตัวด้ามชงเองนะคะเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะสำหรับบางแบรนด์เนี่ยจับแล้วมันจะค่อนข้างเบา แต่ว่าตัวเนี้ยนะคะเขาทำออกมาได้ดีมากๆเวลาเราใส่ ด้ามชงนะคะ ตัวนี้ก็จะใส่ง่ายด้วยนะคะ แบบนี้ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะคะเราจะมากดกาแฟนะคะจากเครื่อง Faema E61 กันค่ะ ตัวนี้นะคะก็ใช้งานง่ายมากๆนะคะ แต่ปกติแล้วเนี่ยจริงๆเราสามารถใช้เป็นตัวตาชั่งนะคะ มาวัดปริมาณได้นะคะ นี่เราก็ดันขึ้นแบบนี้ได้เลย ตัวเครื่องก็จะทำงานนะคะ แล้วก็ตัวแรงดันสังเกตนะคะ ตัวนี้ของเขาก็จะปรับนะคะ ตัวนี้เราปรับให้เป็นมาตรฐานก็จะอยู่ที่ประมาณ 9 บาร์นะคะ เมื่อเราได้ปริมาณนะคะ ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ดึงคันโยกตรงนี้ของเราลงนะคะ แบบนี้นะคะ สำหรับตัวกาแฟนะคะ ตัวนี้มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าระดับการคั่วนะคะ รวมไปถึง ตัวเมล็ดกาแฟต่างๆ ด้วยลูกค้าก็สามารถปรับแต่งในส่วนของตัวแรงดันนะคะ หรือว่า ปรับแต่งในเรื่องของตัวน้ำร้อนน้ำเย็นที่มาผสมกันหรือระบบ Heat Exchange นั่นเองนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ทางบริษัท EDIYA Coffee นะคะ เรามีเครื่องนะคะให้เลือกหลากหลาย มีทั้งตัวแมนนวลนะคะ แล้วก็เป็นตัวจูบิเล่หรือว่าตัวปุ่มกดด้วยค่ะ